โอ้ ได้รางวัล 1,000 บาทค่ะ
1,000 บาท
ใช่
Papapha
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ
จอห์นจินครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาเพ้นท์สกุชชี่ แต่ว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามาเป็นแพ็คคู่ วันนี้เราจะมาจับฉลาก เพ้นท์สกุชชี่ค่ะ ตัวนี้เลยยูนิคอร์นนะคะ ไอศครีมยูนิคอร์นค่ะของวาวาอิแล้วตอนนี้นะมีกิจกรรมด้วยนะ
Yes.
ถ้าสมมุติว่าใครเพ้นท์สวยได้รางวัล 1,000 บาทค่ะ
1,000 บาท
ใช่ ใครอยากรู้ว่ากิจกรรมเป็นยังไงนั้นดูใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเนาะ ก่อนอื่นเราจะมาแกะเลยว่าในนี้เขาให้อะไรบ้างนะคะ
Okay.
ต่อหนึ่งชุดเนาะ ข้างในมีสีอะคริลิก มีฟองน้ำตกแต่งเยอะแยะมากมาย อ๋อ มีมาให้หมดเลย มีกากเพชรด้วย มีกากเพชร3อันนะคะ มีสี2แท่ง มีสีอะคริลิกนะคะ แล้วก็มีฟองน้ำเอาไว้ตกแต่งด้วย อ๋อ สีไม่เหมือนกัน มันจะเป็นกาวกากเพชรค่ะ กาวกากเพชร
Okay.
อ๋อ
กติกาของเราวันนี้นะคะ
กติกา
ใช่ กติกาของเราวันนี้
ใครหล่อสุดชนะ
จริงๆก็แพ้สิคะ
Yes.
บ้ามีผู้ชายคนเดียวก็จะต้องหล่อที่สุดสิ กติกาวันนี้เราจะจับแค่3สีค่ะ
Okay.
ปิดตาจับสีได้แค่3สี
ครับ
แล้วเราจะมีสีขาวให้คนละหนึ่งสีอยู่แล้วมาตรฐานเพื่อที่จะเอาไปผสม
อ่า
เราจะมาเพ้นท์สกุชชี่ ให้ไงเรามาเริ่มกันเลย นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันนี้เป็นสีอะคริลิกนะคะ มันจะมีสีซ้ำด้วยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นของตกแต่งค่ะ ของตกแต่งก็จะเป็นกากเพชรเนาะ กับ กาวกากเพชรค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ
Okay.
เราจะให้หยิบกาวได้1แท่งนะคะ แล้วก็กากเพชรได้1อันค่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาเป่ายิงฉุบกันนะ ว่าใครจะได้หยิบก่อน
ออกอะไร
1 2 3แม่เขาชนะ โอเคอ่ะจอนจินเขย่าเขย่าสิในกล้องเห็นนะ
อ่ะอย่างนี้ไม่เห็นแล้ว
โอเค เอาเลยนะ
Okay.
1
โห
เสียงอะไรอ่ะ <laughs> แมวเล่นอะไร 2
โอ้โห
เหมือนกันไหมอ่ะ ไม่อยากได้เหมือนกัน
เหมือนน่ะเหมือนกันเลย
3ได้สีเหลืองสีทองแล้วก็สีแดงค่ะ อลังการสุดๆอ่ะมา
อันนี้ของตกแต่ง
ค่ะของตกแต่งค่ะ
Okay.
1อันนี้ลืมตาเลยสีม่วงกากเพชรม่วง อันเป็นแท่งยาวๆแท่งนี้แดงโอ้โหได้แดงกับแดงค่ะโอเคเสร็จแล้วค่ะตาจอนจินเลยเหลืออะไรให้มั่งเนี่ยว้าย
ไอ้สีแดงมีแค่อันเดียวอ่ะ
ว้ายว้ายจะไปรู้เหรออ่ะมา1 เอามาให้ดูก่อนใน1ให้กล้องดูดตามลงอีกตามอีกโอเคโอเคเห็นละหนึ่ง
กี่อันนะ
สอง
หัวเราะทำไม
สาม
อ่าโชคดีได้คนละสีไม่เหมือนกัน
โอ้ ใช่ใช่เขาอยากได้สีน้ำตาลนะจริงๆแล้วอ่ะเขาจะไปทาโคนไอติมไงหนึ่งโหกลับเป็นสีทองเป็นแท่งๆได้อะไรเป็นแท่ง
เอาไป
โอ้ยเป็นแท่งโอ้โหสีฟ้า
ไม่เหมือนกันเลยสักอันครับผม
ไม่เหมือนกันจริงๆด้วยค่ะอลังการมากๆเลยเอ้ยดีใจดีใจเรามาดูเนื้อสกุชชี่กัน อุ้ยสโล
ใช่สโลว์มากเลย
อุ้ยดีอ่ะ อุ้ยมีกลิ่นด้วยปกติสกุชชี่เพ้นท์มันไม่ค่อยมีกลิ่นนะอุ้ยน่ารักอ่ะ
ตอนกินตด
บ้า ตดหอมเป็นลาเวนเดอร์อย่างนี้เหรอคะนี่นุ่มมาก นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเลยนะคะโห
เหมือนสกุชชี่ของแท้เลยเนาะ
ใช่ก็มันเป็นของแท้ค่ะ <laughs> แซวแซวเพราะว่าเขาทำมาจากโรงงานจริงๆมันไม่ใช่เป็นแบบว่า DIY อย่างของ Papapha ทำเค้กทำมือแต่ละชิ้นไม่ใช่อันนี้โรงงานทำแบบฉีดๆมาแบบรวบรวมมาเลยมาให้ยังไงเราจะมาเริ่มเพ้นกันเลย
อ๋อ ครับ
นี่นะคะเราก็เสร็จกันแล้วค่ะของใครสวยที่สุดลองดูของ Papapha แย่งสีนะคะอันนี้เป็นตัวสีทองนะคะแล้วก็ข้างหลังสีแดงดูดีโดนบากแล้วก็ตรงนี้เป็นเหลืองๆทองทอง อะไรนะโรยกากเพชรสีม่วงค่ะของจอจินเป็นไงคะ
นี่ครับสีเขียวครับหน้าเขียว
โอ
แล้วก็ตรงเขานี่นะครับเป็นสีฟ้ากากเพชรมุ้งมิงมุ้งมิงข้างหลังเป็นผมสีเหลืองโรยกากเพชรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสีออกม่วงๆครับผมตรงเนี้ย
้ ค่ะ
โคนมันโคนไอศกรีม
เราลองมาเลยบีบกันเลยดีกว่านะ โอ้เราลองบีบ
บีบไงอ่ะ เงี้ยนะ
<laughs> ใช่ใช่อ่ะ
สโลนะ
<laughs> slow มากอะใช่ slow มาก slow สุดๆเลย เป็นไงบ้างคะน้องๆคิดว่าของใครสวยที่สุดนะคะอย่าลืมโหวตใต้ล่างคลิปนี้นะคะแล้วถ้าสนใจร่วมกิจกรรมก็สามารถร่วมได้เช่นกันเนาะ
ครับผม
ถ้ายังไงคลิปนี้เป้าพา
จอนจิน
ลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
คลิปหน้าอีกแน่นอน บ๊ายบาย สวยที่สุดครับผมน้องๆโหวตมาแล้ว
อันนี้สวยกว่าค่ะอันนี้สวยกว่าค่ะ
พี่จอนจินสวยกับพี่ฟ้าผ่า
อะไรน้องๆโหวตตอนไหนคลิปยังไม่ออกเลยไม่จริงของพี่ Papapha สวยที่สุดนะ
เมื่อกี้นี่เลย <laughs>
ปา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 ปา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 。